สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผมก่อนอื่นขอให้ทุกท่านกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศ7วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่3แล้วนะครับในเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับ โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับผมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ อีกระลอกจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและลาวทางตอนบนแล้วนะครับผมและจะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในวันนี้นะครับผมซึ่งจะเห็นได้โดยชัดเจนนะครับผมในวันนี้เริ่มได้รับผลกระทบจากลมกระโชกแรงกันแล้วนะครับผมในบริเวณ ภาคอีสานนะครับผมโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับในขณะนี้ได้เกิดลมกระโชกแรงขึ้นในหลายพื้นที่นะครับผม โดยเฉพาะนะครับ บริเวณฝั่งโขงนะครับตามแนวฝั่งโขงของเทศบาลเมืองนครพนมนะครับผม ได้มีสำนักข่าวหลายสำนักนะครับรายงานเข้ามาว่าได้เกิดลมแรงนะครับและมีต้นไม้ล้มทับรถจักรยานยนต์ไปแล้วนะครับ1คันนะครับผมขอบคุณเพจพี่ก๊อตรายงานนะครับ และจะทำให้ในช่วงวันที่30ธันวาคม 2563 ถึงวันที่3มกราคม 2564 ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นนะครับกับมีลมแรงได้ต่อเนื่องและอุณหภูมิจะลดลง 6-8 องศาเซลเซียสนะครับผม โดยในพื้นราบของภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดนะครับโดยพื้นราบของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ถึง 2-10 องศาเซลเซียสนะครับผมส่วน และจะมีน้ำค้างแข็งได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-22 องศาเซลเซียสนะครับผม และบริเวณภาคใต้ และอ่าวไทยนะครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับผมทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นจะสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง 2-4 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับผม พยากรณ์อากาศนะครับพยากรณ์อากาศ7วันล่วงหน้านะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งได้ออกมาประกาศเตือนแล้วนะครับในวันนี้มีเนื้อหาใจความว่านะครับในช่วงวันที่30ธันวาคม2563จนถึงวันที่3มกราคม2564นะครับวันนี้ถึงวันที่3มกราคม64นะครับผมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกนะครับจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวได้นะครับและอุณหภูมิจะลดลง 6-9 องศาเซลเซียสนะครับฟังไม่ผิดนะครับอุณหภูมิจะลดลง 6-9 องศาเซลเซียสนะครับไม่ได้ลดลงในวันเดียวนะครับคือในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่3มกราคม 2564 นะครับผม และในช่วงแรกนี่จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับผมจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง 2-4 เมตรนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น เป็นกำลังปานกลางนะครับปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยทั่วไปนะครับส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังปานกลางนะครับทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกบางแห่งนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางตามไปด้วยนะครับผมขอให้ระวังในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนประชาชนบริเวณภาคใต้ควรระวังอันตรายนะครับจากฝนที่จะตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับผมขอให้ระมัดระวังคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับหรือ Storm Surge ชาวเรือเรือใหญ่บริเวณอ่าวไทยขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับผมโดยสรุปนะครับผมพยากรณ์อากาศ7วันล่วงหน้านะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายให้ ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงนะครับ โดยประกาศก่อนหน้านี้อุณหภูมิจะลดลง 6-8 องศานะครับส่วนในวันนี้นะครับอุณหภูมิจะลดลงได้อีกนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 6-9 องศาเซลเซียสนะครับผม 6-9 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดยอุณหภูมิจะลดลง 6-8 องศาเซลเซียสนะครับผม โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 9-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับผม โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 2-10 องศาเซลเซียสนะครับ ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2564 อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับและจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับผม โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 14-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเกิดขึ้นได้นะครับและจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 5-12 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในวันนี้ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับกับมีลมแรงนะครับโดยเริ่มแล้วนะครับบริเวณชายฝั่งโขงนะครับตอนนี้ และบริเวณภาคอีสานในหลายพื้นที่นะครับได้มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นแล้วนะครับในขณะนี้นะครับโดยลมจะมาเป็นระลอกนะครับผมโดยอุณหภูมิจะลดลง 6-9 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 23-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 4-14 องศาเซลเซียสนะครับผม ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2564 อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 13-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 5-12 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดความเร็วนะครับ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 คือวันนี้นะครับถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2564 จะมีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 คือวันนี้นะครับถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงด้วยนะครับผมโดยอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรโดยห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2564 มีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรโดยห่างฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับผม ส่วนในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2564 ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง 2-4 เมตรนะครับผม ส่วนในช่วงวันที่ 3-5 มกราคม 2564 ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ลดกำลังลมลงนะครับทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับคือวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2564 ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 3-5 มกราคม 2564 ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับห่างฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับอากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงนะครับโดยอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2564 จะมีหมอกในตอนเช้านะครับและจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่เกิดขึ้น โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือโดยพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับเราจะไปดูนะครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ โดยเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com นะครับผม ครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ30 ธันวาคม 2563 เวลา 16 นาฬิกานะครับผมเราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเส้นไอโซบาร์ที่ 1014 1016 1018 แตะบริเวณภาคอีสานนะครับผมโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดมุกดาหารสกลนครนครพนมเลยอุดรธานีขอนแก่นนะครับผมบึงกาฬหนองคาย บริเวณนี้นะครับผมจะทำให้มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับณขณะนี้นะครับผมโดยเฉพาะบริเวณริมฝั่งโขงที่ติดกับบริเวณประเทศลาวนะครับเพราะเส้นความกดอากาศสูงแผ่ลงมาโดยตรงนะครับบริเวณนี้นะครับ จะทำให้นะครับในเย็นของคืนนี้นะครับจะมีอุณหภูมิลดลงอีกนะครับผมลดลงได้อีกนะครับจะมีอากาศ เย็นถึงหนาวนะครับโดยจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานก่อนนะครับในคืนนี้ส่วนในรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ก็จะมีอากาศ เย็นถึงหนาวนะครับตั้งแต่บริเวณภาคใต้ตอนบน ภาค ตะวันออกภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนหนาวถึงหนาวจัดจะเน้นบริเวณตั้งแต่อีสานตอนล่างขึ้นไปเลยนะครับอีสานตอนล่าง อีสานตอนกลางอีสานตอนบนเหนือตอนล่างเหนือตอนกลางเหนือตอนบนนะครับผมส่วนภาคตะวันออกก็จะมีอากาศหนาวได้นะครับภาคตะวันออกภาคกลาง และภาคใต้ตอนบนนะครับผม โดยจะเห็นถึงเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 พาดผ่านบริเวณภาคใต้นะครับผม เส้นความกดอากาศสูงที่ 1016 พาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเส้นความกดอากาศสูงที่ 1018 พาดผ่านภาคอีสานตอนล่างภาคเหนือตอนล่างนะครับเส้นความกดอากาศสูงที่ 1020 พาดผ่านภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับรวมถึงเส้นความกดอากาศสูงที่ 1022 และ 1024 ด้วยนะครับผม ส่วนในช่วงกลางวันของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีลมกระโชกแรงนะครับจะมีแดดจัดและจะมีเมฆมากในบางพื้นที่นะครับผม ส่วนในช่วงเย็นของวันที่31คือวันพรุ่งนี้ก็จะมีอากาศเย็นลงอีกนะครับผมเย็นลงอีก ต่อเนื่องจนถึงเช้าของวันที่1มกราคมนะครับเรียกกันได้เลยว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยอากาศหนาวเย็นกันเลยนะครับผมโดยในช่วงวันที่1มกราคม 2564 นะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วครับ31ธันวาคมถึง1มกราคมนี่ก็จะยังมีเส้นความกดอากาศสูงที่ 1016 พาดผ่านบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม ชาวกรุงเทพเตรียมตัวรับลมหนาวกันได้เลยนะครับโดยเส้นความกดอากาศสูงที่ 1016 พาดผ่านนะครับ ภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้านะครับรวมถึงภาคใต้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นกันนะครับผมได้เรียกกันได้เลยว่าได้สัมผัสอากาศหนาว ขอโทษครับเรียกกันได้เลยนะครับว่าได้สัมผัสอากาศหนาวบริเวณประเทศไทยนะครับตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้ตอนบนกันทุกพื้นที่เลยนะครับผม ต่อเนื่องนะครับจนถึงวันที่2นี่ก็จะยังจะมี ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพาดผ่านนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนจนถึงวันที่3นะครับมกราคม 2564 นะครับผมส่วนในช่วงเช้าของวันที่4 มกราคม 2564 ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะมีกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้ตอนบนนะครับจะทำให้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับโดยจะเน้นที่บริเวณตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางอีสานตอนบนเหนือตอนล่างเหนือตอนกลางเหนือตอนบนนะครับยังจะมีอากาศหนาวเย็นได้ต่อเนื่องนะครับส่วนภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้อุณหภูมิก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ 2-4 องศานะครับ ภาคอีสานภาคเหนืออุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศานะครับในวันที่ 4 5 6 มกราคม 2564 นะครับผมส่วนวันที่ 7 วันที่ 8 ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ได้ถอยล่นขึ้นไปแล้วนะครับบริเวณ ประเทศจีนและประเทศเวียดนามแล้วนะครับผมโดยสรุปนะครับประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้ตอนบนจะมีอากาศหนาวตั้งแต่วันนี้ 30 ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 และหลังจากวันที่ 3 นะครับเป็นวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 มกราคม 2564 จะยังพอมีอากาศหนาวเย็นได้บริเวณ ภาคอีสานและภาคเหนือนะครับส่วนภาค กลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคอีสานตอนบนภาคอีสาน ภาคตอนกลางภาคอีสานตอนล่างภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนกลางภาคเหนือตอนล่างจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศานะครับความกดอากาศสูงเป็นกำลังปานกลางนะครับในช่วงวันที่ 4-6 ในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ความกดอากาศสูงมีกำลังแรงนะครับผมส่วนในวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 มกราคม 2564 ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะมีกำลังอ่อนลงนะครับผม ส่วนลมกระโชกแรงจะมีได้นะครับตั้งแต่วันนี้ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับส่วนวันที่ 4 5 6 ลมกระโชกแรงก็จะไม่มีแล้วนะครับ 7 8 ลมหนาวอ่อนไปเลยนะครับผม ต่อไปเราจะไปดูฝนนะครับเทียบเคียงโมเดล windy.com GFS นะครับผมว่าจะมีฝนกันไหมบริเวณประเทศไทยตอนบนกันนะครับ ครับผมโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ 16 นาฬิกา วันที่ 30 ไม่มีฝนนะครับผม วันที่ 31 บริเวณประเทศไทยตอนบนไม่มีฝนนะครับ วันที่ 1 ไม่มีฝนนะครับผม วันที่ 2 ไม่มีฝนนะครับ วันที่ 3 ไม่มีฝนนะครับผม วันที่ 4 ไม่มีฝนนะครับ วันที่ 5 ไม่มีฝนนะครับส่วนจะเริ่มมีฝนตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 6 นะครับมกราคม 2564 มีฝนได้นะครับบริเวณจอมบึงสวนผึ้งบ้านโป่งกระทิงกลางบ้านแพรกหนามแดงราชบุรีโพธาราม ฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคมคลองตะเกราหนองใหญ่ชลบุรีนะครับบริเวณนี้สามารถมีฝนรินได้นะครับ และจะมีฝนได้ตี 2นะครับของวันที่ 6 เป็นฝนรินเน้นบริเวณสามโคกปากเกร็ด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับบริเวณนี้ ตี 2ของวันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับ และภาคตะวันออกนะครับบริเวณพัทยาสัตหีบปลวกแดงระยองชุมแสงแกลงจันทบุรีขลุงตราดบ้านใบลานนะครับบริเวณนี้ก็สามารถมีฝนได้เช่นกันนะครับผม ส่วนวันที่ 6 นี่ไม่มีฝนนะ ส่วนวันที่ 6 ในช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ไม่มีฝนนะครับ วันที่ 7นี่สามารถที่จะมีฝนได้นะครับในตีหนึ่งของวันที่ 7 นะครับโดยจะเน้นที่ภาคตะวันออกนะครับโป่งน้ำร้อน จันทบุรี ขลุงตราดบ้านใบลานนะครับบริเวณนี้สามารถที่จะเกิดฝนได้นะครับผม ส่วนบริเวณอื่นไม่มีฝนนะครับ <coughs> วันที่ 8 นี่ก็ไม่มีฝนนะครับผม โดยสรุปนะครับภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ที่กล่าวไปแล้วนะครับผมในวันที่ 6 ถึง 7 มกราคม 2564 นะครับผมขอให้ประชาชนบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยได้นะครับในช่วงนี้ครับผม